วิธีการตรวจสอบวันหมดอายุของคะแนน สามารถตรวจสอบวันหมดอายุของคะแนนสะสมได้ 2 เมนู เมนูที่ 1 เลือกเมนู หน้าแรก ระบบจะแจ้งคะแนนที่ใกล้จะหมดอายุเร็วที่สุด เมนูที่ 2 เลือกเมนูบัญชีผู้ใช้ ท่านสามารถตรวจสอบรายละเอียดวันหมดอายุของคะแนนสะสมได้ 3 เดือนล่วงหน้า ระบบจะแสดงผลคะแนนที่ใกล้จะหมดอายุเร็วที่สุดภายใน 3 เดือน และนี่คือวิธีการตรวจสอบวันหมดอายุของคะแนน แค่ไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆ ก็สามารถตรวจสอบวันหมดอายุของคะแนน รับรองว่าไม่พลาดทุกของรางวัลที่ท่านมีสิทธิ์ในการแลกอย่างแน่นอน